เพราะจิตใจนั้นสำคัญ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wellness Illness Podcast ความรู้สุขภาพจิตที่มีทั้งความรู้และ How to ต่างๆ เกี่ยวกับการดูแลจิตใจของตัวคุณเองและคนใกล้ตัวค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหมออังวราเช่นเดิมนะคะ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเล่าให้ฟังถึงหนังสือชื่อเรื่องว่า What Everybody is Saying นะคะ หรือชื่อภาษาไทยคือ ร่างกายไม่เคยโกหก คู่มืออ่านคนฉบับ FBI นะคะ ก็คือพูดเรื่องของโรคของยาอะไรมาสักพักหนึ่งแล้วก็เป็นแนว illness เนาะซะเยอะแล้ววันนี้เนี่ยอยากจะเล่าทางฝั่ง wellness บ้างก็คือเป็นเรื่องของความสุขภาพจิต หรือเป็นเหมือนกับคนที่ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะคะ แต่ว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลจิตใจตัวเอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาอยู่บ้างนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการสื่อสารด้วย ซึ่งผู้แต่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือคุณโจนาวาโรนะคะ เขาน่าจะทำงานที่ FBI มามากกว่า 25 ปีนะคะ ก่อนที่จะแต่งหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเหมือนเขาก็รวบรวมประสบการณ์เกี่ยวกับการอ่านคน เพื่อที่จะจับผิดผู้ต้องสงสัย แล้วเขาเหมือนกับจะเป็นที่ปรึกษาที่ไปช่วยกับนักธุรกิจด้วยเนาะว่าจับสังเกตเรื่องของพฤติกรรมต่างๆ เพื่อที่จะอ่านว่าคู่การค้าเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงยังไงบ้างนะคะเข้าสู่เนื้อเรื่องเลยก็อาจจะไม่ได้มารีวิวเหมือนเป็นสรุปหนังสืออะไรเพียงแต่ว่าอาจจะพูดให้ฟังถึงข้อคิดที่เป็นในด้านของจิตเวชที่ได้รู้มาจากได้ข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยชอบมากๆจากหน้า 18 ก็คือเขาบอกว่าฝึกสังเกตคนเยอะๆนะคะ สังเกตคนเนี่ยสังเกตพฤติกรรม สังเกตร่างกายของอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง เพราะว่าจริงๆมันมีข้อสังเกตอยู่เยอะ จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนตัวอย่างที่เขาเล่าให้ฟังนะคะ เช่น ผมเพิ่งถูกภรรยาฟ้องหย่า ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอไม่มีความสุขกับชีวิตแต่งงานของเรา หรืออาจารย์ที่ปรึกษาบอกว่าลูกชายฉันติดโคเคนมา3ปีแล้ว ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขามีปัญหาเรื่องยาเสพติด ผมกำลังมีปากเสียงกับผู้ชายคนนี้ แล้วจู่ๆเขาก็ต่อยผม ผมยังไม่ทันสังเกตเขากำหมัดเลยด้วยซ้ำ หรือตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือ ฉันคิดว่าเจ้านายค่อนข้างพอใจกับผลงานของฉัน ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังจะถูกไล่ออก ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของคนที่แบบ เฮ้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะแล้วอยู่ก็เหมือนเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าหมอเนี่ยเห็นด้วยกับประโยคพวกนี้มากๆเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยคนไข้หรือว่าญาติคนไข้เนี่ยก็บางทีมาบอกข้อมูลหมอว่าไม่เคยสังเกตเลยนะว่าญาติเนี่ยมีความเจ็บป่วยแบบเป็นโรควิตกกังวลหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ด้วย หรือมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ค่ะอย่างยาเสพติดเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่บางทีครอบครัวไม่เคยรู้เลย แต่หมอคิดว่า ถ้าเราสังเกตคนเก่งๆอะค่ะเอามาใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอะพวกนี้มันสามารถช่วยได้นะคะที่จะรู้ว่าคนรอบๆตัวเราเนี่ยคิดหรือว่ากำลังจะมีพฤติกรรมอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า ข้อคิดข้อที่2นะคะก็คือมาจากชื่อเรื่องเลยก็คือร่างกายไม่เคยโกหกค่ะก็ คือร่างกายเนี่ยในหนังสือเนี่ยบอกว่ามันจะเป็นปฏิกิริยาที่แสดงออกมาจากสมองส่วนลิมบิกคือปูพื้นนิดนึงว่าสมองเนี่ยมีหลายส่วนนะคะมีตั้งแต่ brain stem ก็คือแบบเหมือน เช่นควบคุมการหายใจนะคะแล้วก็เลยขึ้นมาอีกก็จะเป็นสมองส่วนลิมบิกที่ มีวิวัฒนาการเป็นเหมือนกับ ด้านของอารมณ์ด้านของการเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในสัตว์ทั่วไปก็มีนะคะแล้วก็คนเราเนี่ยถือมนุษย์เนี่ยค่ะก็จะมีสมองส่วนที่พัฒนาสูงสุดเลยก็คือเป็นส่วนของ นีโอคอร์เทกซ์นะคะ นีโอคอร์เทกซ์ก็จะเป็นแนวแบบ คิดวิเคราะห์ แล้วก็การเข้าสังคมวัฒนธรรมอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเขาบอกว่าร่างกายเนี่ยจะรับข้อความโดยตรงมาจากลิมบิกสมองส่วนลิมบิกเลยซึ่งจะตรงไปตรงมากว่าสมองส่วนหน้าซึ่งก็คือ neocortex หรือว่า frontal lobe นั่นเองนะคะ frontal lobe เนี่ยจะคิดซับซ้อนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยพูดโกหกได้หรือแสดงความโกหกออกมาได้นะคะแต่ว่าร่างกายเนี่ยไม่โกหกค่ะเพราะว่ารับมาจากลิมบิกนั่นเองนะคะ ทีนี้หนังสือก็สรุปมาพูดเล่าให้ฟังถึงว่าแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณของคนเลยนะของสิ่งมีชีวิตเลยที่จะตอบสนอง3แบบค่ะ3แบบก็คือ1 fight หมายถึงแบบสู้2คือ flight คือ หนี3คือ freeze คือนิ่งดีกว่าทั้ง3อันนี้มันมีเพื่อที่จะให้สิ่งมีชีวิตมีชีวิตรอดแต่ว่าจะรอดด้วยวิธีไหนเนี่ยแล้วแต่ว่าเราเอามาใช้ให้มันเหมาะกับสถานการณ์เช่นถ้าเกิดว่าสู้ได้ก็ควรสู้อ่ะสู้ไม่ได้ก็ต้องหนีสู้ไม่ได้หนีไม่ได้บางทีต้องนิ่งไว้ก่อนเผื่อจะรอดนะคะแต่เขาก็มาวิเคราะห์ค่ะว่าอย่าง ถ้าเป็นไฟที่แบบการสู้ค่ะบางทีคนเรากลัวคนเราโกรธแค้นเนี่ยว่าคนที่มาทำลายนะคะเราเดิมๆเนี่ยสมัยก่อนเราก็อาจจะเป็นการ ต่อสู้นะทำลายร่างกายกันแต่สมัยปัจจุบันเนี้ยค่ะมันมีการสู้ที่แบบ มีอารยธรรมมากขึ้นนะคือเขาบอกว่าบางทีสู้ด้วยการพูดว่าพูดกลั่นแกล้งแสดงสีหน้าแสดงท่าทางหรือสายตาค่ะบางทีเอ๊ะทำไมสายตาคนนี้ดูแบบไม่เป็นมิตรมองแรงมองอะไรเงี้ยเราคือบางทีมันเป็นปฏิกิริยาที่เอาตัวรอดอย่างหนึ่งนะคือเหมือนเขาแสดงความสู้กับเราอะไรเงี้ยไม่ใช่สู้กับเราเราไม่ได้ทะเลาะกับเขาเนาะถึงสู้กับคนกับสิ่งที่เขาคิดว่าอันตรายอย่างเงี้ยค่ะ หรืออันที่สองนะคะ flight ที่เหมือนกับแปลว่าหนีอันนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นการเลี่ยง เป็นการ ออกห่างจากสิ่งที่น่าจะเป็นอันตรายหรือเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดความเครียดแต่ในระดับร่างกายนะคะก็มีเหมือนกันนะที่ หนี คือไม่ต้องมีพฤติกรรมหนีนะคะแต่ว่าร่างกายหนีเองเช่นหันหน้าหนี เอากระเป๋าปิดตัว เหมือนกับให้เราเห็นส่วนของร่างกายน้อยลงค่ะหันเท้าหนีหันเท้าไปอีกด้านนึงหรือแม้แต่การปิดตาเห็นบางคนแบบเอ๊ะทำไมหลับตานานๆนี่เขาอาจจะมีพฤติกรรมของการหนีอยู่ก็ได้นะคะ แบบไม่อยากเจอหน้า สุดท้ายก็คือ freeze ค่ะ freeze เนี่ยก็คือแบบ การที่ร่างกายหยุดนิ่งหรือพฤติกรรมที่แบบไม่เปลี่ยนจากสิ่งที่แบบ มีอยู่ตอนนี้ซึ่งอันนี้หมอทำให้หมอคิดถึงอีกคำหนึ่งคือคำว่าอดทนอดทนเนี่ยหมอเคยคุยกับอาจารย์ จิตแพทย์อีกท่านหนึ่งนะคะพูดถึงความอดทนคือ ถ้าเกิดว่า อดทนเนี่ยเป็นความหมายที่ดีเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่การฟรีซนะคะอาจารย์คุยกับอาจารย์ทางนั้นเนี่ยพูดถึงว่าการอดทนเนี่ยคือการที่เรายอมทำสิ่งเดิมเพราะรู้ว่าถ้าทำไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะสำเร็จมันจะดีขึ้นค่ะมันจะต้องแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นแต่ถ้าเป็นการฟรีซที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นจากการที่เราแบบฟรีซเฉยๆอันเนี้ย ไม่รู้เรียกอดทนหรือเปล่าคือบางคนจะมาบอกว่าเราเป็นคนอดทนทนกับเรื่องแย่ๆได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆหมอว่าอาจจะไม่ใช่การทนก็ได้นะอาจจะเป็นการที่เรากำลังใช้ทักษะการฟรีซตัวเองคือทำซ้ำๆไปเถอะแม้จะไม่มีอะไรดีขึ้นแต่กลัวว่าถ้าเกิดทำอีกแบบนึงเนี่ยจะแย่กว่านี้ อย่างเช่นถูกด่าถูกว่าถูกเอาเปรียบทำงานหนักๆก็ทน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 ไปแบบนี้ค่ะคือต่อให้แบบเครียดยังไงจนกระทั่งมาหาหมอแล้วหมอบอกว่าอุ๊ยคุณแต่จะต้องเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเขาก็แบบไม่ค่ะกลัว คืออันนี้คือหมอก็เข้าใจนะว่ามันอาจจะเป็นคำสั่งโดยตรงมาจากสมองส่วนลิมบิกเลยให้ฟรีซให้ทนไว้แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่า ทุกกลไกเนี่ยมันจะมีประโยชน์นะแต่ว่าถ้าใช้ให้ถูกต้องถูกตามสถานการณ์ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอามาใช้ไม่ถูกจุดเช่นสถานการณ์นี้ไม่ควรฟรีซแล้วค่ะควรจะต้องหนีได้แล้วหรือควรจะต้องไฟท์ควรจะต้องสู้ได้แล้วก็อาจจะเหมาะกว่ามันจะทำให้คุณแบบได้ผล การแก้ปัญหาที่ดีขึ้นถ้าเกิดคุณเปลี่ยนวิธีบ้างนะคะ ซึ่งกลไกพวกนี้ค่ะก็หมอคิดว่ารู้ไว้เนี่ยมันก็จะทำให้เราฝึก เรารู้ทันอารมณ์ของตัวเองนะว่า พฤติกรรมหรือร่างกายของเราเนี่ยถ้าเกิดมันมีปฏิกิริยาแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าเรากำลังเจอความเครียดอยู่หรือเปล่าแล้วเรากำลังใช้แพทเทิร์นเดิมๆในการสู้ความเครียดปัญหาไหม ค่ะ ซึ่งจะเคยเจอบางคนนะคะ บอกว่าไม่รู้เครียดตอนไหน คือมันแบบสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ หมอชอบในหนังสือเนี่ยเขาก็บอกว่าบางทีเราเครียดเนี่ยเราไม่รู้ตัว แต่ว่าเรามักจะมีพฤติกรรมตอบสนองกับความเครียดเพื่อสงบสติอารมณ์ตัวเองค่ะ คือเครียดไปแล้ว แต่ว่าร่างกายอยากจะแบบรีแลกซ์ตัวเองอัตโนมัติ เขาเรียกพฤติกรรม สงบ พฤติกรรมสงบอารมณ์ หรือว่า pacifying behavior หรือว่าเป็นการตัวปรับสมดุล adapter แบบนี้นะคะ คือมีหลายอย่างมาก ในหนังสือนี้ก็จะเล่าให้ฟังหลายเรื่องเลย หมอแนะนำว่าเราไปอ่านกันดู เช่นการแบบเปิดคอเสื้อมากขึ้น หรือว่าการลูบแขนอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ย คือถ้าเกิดเราทำแล้วเราสังเกตได้เนี่ย เราก็อาจจะได้รู้ว่า เอ้ย เรื่องที่เรากำลังเจออยู่ตรงหน้านั้นเลยอ่ะ มันสร้างความเครียดให้เรานะ เราจะได้เอามาจัดการได้ค่ะ อันที่3นะคะ ข้อสรุปที่ได้จากเรื่องนี้นะก็คือ เรื่องของความรู้ใหม่ที่หมอเพิ่งได้เหมือนกัน คืออวัยวะที่ซื่อสัตย์ที่สุดในร่างกายเรา ใครฟังอยู่แล้วพอสทันนะคะ ลองพอสแล้วลองเดาดู หมอเดาผิดเลยนะ เรื่องนี้คือ อวัยวะที่ซื่อสัตย์ที่สุดก็คือขาและเท้าค่ะ บอกว่า เอ้ย ตามพัฒนาการของเราเนี่ย จริงๆเราใช้เท้าแล้วก็ขาเนี่ยในการหนีเอาตัวรอดเยอะมาก เพื่อแบบวิ่งหนีอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีใครสนใจเท้ากับขา เรามองหน้ากัน เรามอง ส่วนบนของร่างกายเยอะกว่า แถมเท้าเนี่ยถูกใส่ถุงเท้า ถูกใส่รองเท้าปกปิดไว้อีกต่างหาก บางคนใส่กางเกงขายาวก็ปิดขาไปด้วยเนาะ คือ แล้ว หนึ่งมันคือถูกปิดบังเอาไว้ หนึ่งคือมันเป็นอวัยวะที่จำเป็นต้องใช้เอาตัวรอดตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ สองคือมันถูกปกปิดด้วยเครื่องแต่งกายค่อนข้างเยอะในปัจจุบัน สามคือเราไม่เคยถูกสอนเลยว่าให้ระวัง มารยาทของเท้า เราเคยแต่ถูกสอนว่าเอ้ยอย่าทำหน้าแบบนั้น อย่าพูดแบบนี้ แต่เราไม่เคยถูกบอกว่า ให้ มีมารยาททางเท้า ดังนั้นเนี่ยเท้าจะค่อนข้าง ซื่อสัตย์มาก แล้วก็ไม่ถูก ปรุงแต่งอะไรเลย เพราะเราไม่เคยถูกสอนมาให้ปรุงแต่งการแสดงออกทางเท้านะคะ ซึ่งในทาง จิตเวชที่หมอเรียนมาเนี่ย การทำจิตบำบัดเนี่ย เขาก็แนะนำว่าให้นั่งคุยกับผู้ป่วยหรือผู้ที่มารับการบำบัดอ่ะ โดยที่ไม่มีโต๊ะมากั้นนะคะ เพราะว่าจะได้สังเกต body language ของผู้ที่มารับการบำบัดนะทั้งตัวเลยรวมถึงเท้าด้วย อันนี้เนี่ยหมอคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากจริงๆ เพราะว่าบางหมอทำงานเนี่ย ส่วนมากมันต้องมีโต๊ะที่วางคอมด้วย แล้วผู้ป่วยที่คนไข้ที่มารักษาก็จะนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม บางทีหมอได้สั่ง จะไม่สามารถสังเกตขาและเท้าของผู้ที่มารับการปรึกษาได้ ซึ่งหมอคิดว่ามันเป็นข้อเสียเปรียบในปัจจุบัน แต่ไม่เป็นไรค่ะหมอก็จะพยายาม สังเกตมากขึ้นแต่ว่าสำหรับใครที่ฟังข้อมูลเนี้ยให้ลองสังเกตเท้าและขาตัวเองนะหมอสังเกตเท้าและขาตัวเองมากขึ้นว่าตอนคุยกับใครตอนที่ทำอะไรอยู่อะเท้าและขาของหมอแบบเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ก็น่าสนใจดีนะคะ ข้อ4ค่ะก็คือ เวลาที่เครียดทำให้ปวดท้องเนี่ยอย่างเช่น เจอคนพูดบางอย่างแล้วโกรธเขาบอกว่าเวลาที่เราโกรธเนี่ยบางทีเลือดเนี่ยไม่ไปเลี้ยงกระเพาะนะแต่เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนอื่นที่ต้องใช้สำหรับการ fight flight หรือ freeze นะคะ คือเขาอธิบายว่าทำไมคนเราเครียดถึงปวดท้องอะค่ะแบบถึงเวลาที่มันมีปัญหานะมันคือความตึงเครียดอยู่ตรงหน้าเนี่ย ร่างกายคุณไม่ต้องย่อยอาหารตอนนี้คุณไปทำอย่างอื่นก่อนคุณไปสู้ก่อนดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยคือสมัยก่อนมันอาจจะจำเป็นมากนะคะเพราะว่าต้องวิ่งหนีสิงโตอะไรแบบเนี้ยแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีสิงโตมันมีแต่ความเครียดที่เป็นแบบเอ๊ะเดือนหน้าจะมีเงินพอไหมวันพรุ่งนี้หัวหน้าจะว่าอะไรหรือเปล่า นะคะดังนั้นเนี่ย พอระบบ อันนี้ทำงานระบบที่แบบเลือดจะไม่ไปเลี้ยงกระเพาะทำงานแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเครียดอาหารไม่ย่อยปวดท้องแต่ว่าเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนอื่นของร่างกายแทนเช่นแบบเราอาจจะไม่รู้สึกตัวนะว่าเลือดไปเลี้ยงขามากขึ้นหรือว่าเลือดไปเลี้ยงสมองที่แบบทำให้ต้องคิดหาวิธีแก้ปัญหาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ข้อ5ค่ะเขาบอกให้สังเกต self-care ก็คือการที่ดูแลตัวเองเช่นคนที่อาบน้ำแต่งตัวดูแลความสะอาด มันเป็นเบาะแสได้ค่ะว่าคนคนนั้นเนี่ยตอนนี้สุขภาพจิตกับสุขภาพร่างกายดีหรือไม่คือ อย่างเช่นถ้าเกิดคนเราเจ็บป่วยไม่สบายร่างกายอาจจะไม่สามารถจะไป ดูแลตัวเองได้ถนัดนักอันนี้ก็เรื่องนึงเนาะแต่ว่า จริงมากๆเลยนะคะใครที่แบบช่วงนี้ไม่ค่อยดูแลตัวเองไล่เลเวลมาตั้งแต่แบบเมื่อก่อนรักสวยรักงามเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทาครีมอันนี้แปลว่าคุณแบบ มีอะไรผิดปกติไปแล้วเช่นแบบ มีความเครียดเยอะหรือแย่ไม่ใช่แย่สิแบบเยอะไปกว่านั้นนะคะก็คือบางทีไม่อาบน้ำเลยอ่ะอันนี้อาจจะเป็นการเจ็บปวดทางจิตเวชที่แบบค่อนข้างรุนแรงแล้วเช่นแบบเป็นโรคสคิโซฟีเนียที่แบบ ไม่รับรู้เหตุและผลเลยที่แบบ ไม่สามารถดูแล self-care ตัวเองได้นะคะ แล้วมันเป็นเกณฑ์หนึ่งนะในการที่หมอจะใช้ฝั่งวินิจฉัยว่าแบบคุณมีโรคซึมเศร้าหรือเปล่าเป็นจิตเภทหรือเปล่าซึ่งในหนังสือก็เขียนถึง2โรคนี้เหมือนกันนะคะดังนั้นมันค่อนข้างจะ common แล้วก็สากลมากๆเลยเนาะ ข้อ6ค่ะเขาพูดถึงการนั่งเหยียดตัวคือแบบ นี่ความรู้ใหม่ของหมออีกแล้วการนั่งเหยียดตัวหรือว่ากางพื้นที่ของแขนขามากขึ้นเนี่ยค่ะมันเป็นการแสดงอาณาเขตแสดงอำนาจอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเขาเล่าตัวอย่างมาเนี่ยหมอว่าประยุกต์ใช้กับการ สื่อสารกับคนตรงหน้าแล้วก็ในครอบครัวได้ดีมากคือตัวอย่าง ในหนังสือเนี่ยยกตัวอย่างเรื่องของในครอบครัวค่ะเขาบอกว่าถ้าลูกๆของคุณ แบบ นั่งฟังคุณสั่งสอนอยู่แล้วก็หรือกำลังโต้เถียงกันอยู่นะแล้วลูกของคุณ กางอาณาเขตด้วยการนั่งเอนพิงแล้วก็ยืดขาออกมาเนี่ยค่ะเขาบอกว่า คุณจะต้องแก้ด้วยการ บอกให้ลูกของคุณอะลุกขึ้นนั่งตัวตรงคือแบบ หุบอาณาเขตร่างกายของตัวเองลงมาเนาะเพื่อที่จะหมายถึงสถานะของการรับฟังการยอมรับมากขึ้นนะคะเพราะว่า แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ยอมลุกขึ้นมาเนี่ยให้ แก้ด้วยการไปยืนข้างไปนั่งข้างๆ หรือยืนข้างหลังใกล้ๆเขาค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าทำอย่างสักพักนึงเนี่ยสมองส่วนลิมบิกนะคะจะเตือน คนคนนั้นเนี่ยว่าถูกลุกล้ำและอันตรายแล้วเขาอาจจะต้องขยับตัว ซึ่งอันนี้หมอแนะนำว่าควรทำนะแบบจริงจังด้วยเพราะว่าถ้าพ่อแม่ไม่ทำแบบนี้นะคะมันจะเท่ากับการสื่อสารแบบ non verbal แบบ body language ออกไป เป็นภาษาร่างกายของพ่อแม่ค่ะว่าเฮ้ยโอเคนะคะที่คุณจะไม่รับฟังพ่อแม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะซึ่งทำให้แบบการปกครองในบ้านก็ยากแล้วแถมถ้าเกิดลูกๆโตขึ้นไปเขาไปทำที่อื่นอ่ะมันจะเท่ากับการไม่แสดงความเคารพแล้วบางทีอาจจะมีปัญหากลับมาแบบทำไมหัวหน้าไม่เอ็นดูเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาอาจจะติดนิสัย body language อันนี้ไป พออันนี้หมอนั่งอ่านแล้วเนี่ยค่ะทำให้หมอคิดถึงอีกเรื่องนึงคือเรื่องของทฤษฎีระบบทฤษฎีระบบเนี่ยเป็น คอนเซปต์ประมาณว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้น วิ่งเข้าหาสมดุลค่ะคือหมายถึงว่าถ้าอย่างเช่นตัวอย่างที่เขาเล่าให้ฟังเนาะพ่อแม่ลูกเนี่ยค่ะ อย่างถ้าเกิดว่า ลูกยอมไม่ใช่ แม่ยอมให้ลูกแบบนั่งสบายๆชิวๆได้หรือว่าไม่ฟังได้เนี่ยเดี๋ยวลูกก็จะทำไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดแม่เปลี่ยนสมดุลใหม่ด้วยการ เข้าไป กางอาณาเขตคืนหรือว่ายืนยันว่าจะต้องมีการรับฟังกันเนี่ยค่ะลูกก็จะปรับเปลี่ยนตัวเองเองเพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยมันสมดุลเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นมีอำนาจสองฝั่งเนี่ยก็จะอยู่กันไม่ได้นะคะ ก็ถือว่ามันเป็นการปรับตัวแบบเหมือนระบบเนาะมันจะเป็นสองฝั่งโยนรับข้อมูลกันเสมอแบบนี้ค่ะ ข้อ7นะคะสรุปว่าข้อมูลที่มีทั้งหมดเนี่ยข้อมูลที่มีในหนังสือก็อ่านไว้เป็นความรู้เนาะแต่ว่า เราก็ควรจะรู้ว่าเราจะสังเกตไปทำไมอย่างเช่นแบบว่าการสังเกตร่างกายเนี่ยมันมีประโยชน์เพื่อที่จะ ดูแลปกป้องตัวเองป้องกันอันตรายจากคนอื่นหรือว่าเป็นการช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างใน ตัวอย่างหนังสือเนี่ยก็บอกว่าถ้าเราสังเกตคนหรือว่าพฤติกรรมร่างกายคนเก่งๆนะคะบางทีมันก็ทำให้เราแบบไวพอที่จะแบบเลี่ยงปัญหา หรือว่ารู้ทันว่าเราจะแบบแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไรอยู่ที่สำคัญคือการช่วยเหลือคนอื่นค่ะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเราเดินผ่านไปในสังคมค่ะเราจะเจอเด็กบางคนที่ มีพฤติกรรมหรือมีท่าทีแปลกๆนะคะซึ่งเด็กคนนั้นบางทีอาจจะถูก abuse ก็คือเหมือนถูกทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจอยู่ก็อาจจะมีพฤติกรรมแบบเก็บแขนขาตอนที่อยู่ใกล้แม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อ8นะคะเป็นข้อสุดท้ายแล้วคือหมอคิดว่าข้อ keyword นี้ก็สำคัญคือพฤติกรรมใดๆก็ตามเนี่ยค่ะมันไม่ใช่แบบ เป็น ความหมายแบบนั้น 100% คือทุกอย่างเป็นแค่ข้อสงสัยอย่างเช่นแบบการที่เขาหลับตามันไม่ได้แปลว่าเขาจะหนีคุณไม่ชอบคุณอย่างเดียวค่ะแต่ว่าเหมือนมันแค่ข้อสงสัยว่าเอ้ยเขาเกิดความเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่าแล้วก็ให้เราหาคำตอบต่อไปค่ะมันไม่ใช่ว่า เจอ keyword A มันจะเท่ากับ B เสมอไป 100% แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาทำแบบนี้มันแปลว่าเขาโกหกอย่างนี้นะคะแต่ว่าแค่เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูว่าเอ้ยเขาอึดอัดหรือเปล่าหรือเขาจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเพราะอะไรมีเหตุผลไหม แล้วที่สำคัญนะคะพฤติกรรมใดๆก็ตามเนี่ยมันอาจจะเป็นนิสัยเดิมของเขาก็ได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากปกติต่างหากที่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด นะคะ อย่าลืมนะอันนี้หมอชอบมากเลยคือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปต่างหากที่สำคัญที่สุดอย่างเช่น คนนี้เนี่ยเดิมไม่เคยแต่งหน้าอยู่แล้ววันนี้ไม่แต่งหน้าก็ไม่แปลก แต่กับอีกคนนึงที่คือเดิมรักสวยรักงามมากแล้วก็คือแต่งหน้าดูดีตลอดผมเป๊ะวันนึงเนี่ยไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวไม่ทำผมอะไรเงี้ยเลยอะค่ะอันนี้คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปดังนั้นเนี่ยให้เรา สังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแบบนี้เสมอๆนะคะ คราวนี้ก็ข้อมูลมาเล่าให้ฟังประมาณนี้คือพอดีว่าอ่านหนังสือเล่มนี้โดยบังเอิญก็เลย ยิ่งอ่านไปแล้วรู้สึกว่ามันได้ข้อคิดดีๆเยอะแล้วก็ เลยจดออกมาเป็นข้อเขียนแล้ว <laughs> เป็นข้อคิดนะคะ ข้อเขียนเป็นข้อสอบเลยเป็นข้อคิดแล้วก็คิดว่าเอามาเล่าให้ท่านผู้ฟัง ฟังในพอดแคสต์ด้วยเผื่อว่ามีใครเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับฟังอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาโรคทางจิตเวช